ต่อรองเปิดมาที่ดอร์ทมุนด์ต่อ 1 ลูกควบ 1 ลูกครึ่ง เจ้าบ้านโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ผลงานโดยรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นก็ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว โดยเฉพาะกับเกมในลีกที่ 4 นัดหลังสุด เก็บชัยรวดมา 4 นัดติดต่อกัน ฟอร์มภาพรวมกับเกมในลีกช่วงก่อนปิดเบรกไปนั้นก็ถือว่ากำลังอยู่ในช่วงที่ผลงานกำลังดีมาอย่างต่อเนื่อง ขณะที่ทีมเยือนชาลเก้ผลงานโดยรวมในช่วงที่ผ่านมานั้นก็ถือว่าทำผลงานได้ไม่ดีเลย โดยเฉพาะกับเกมในลีกที่ 7 เกมหลังสุด พวกเขานั้นไม่สามารถเก็บชัยมาได้เลย ฟอร์มในเกมลีกช่วงก่อนปิดเบรกนั้นเรียกได้ว่ามีแต่ทรงกับทรุดมาอย่างเดียวเท่านั้น และเกมนี้ชาลเก้เองจะต้องบุกมาเจองานที่ค่อนข้างหนักอีกด้วย เพราะเกมนี้พวกเขาจะต้องบุกมาเจอกับด้านทีมเจ้าบ้านที่เป็นทีมรองจ่าฝูง และถ้าเทียบกันดูจากผลงานและขุมกำลังตัวผู้เล่นโดยภาพรวมเท่าที่มีกันอยู่ในเกมนี้ มองว่าทางด้านทีมเจ้าบ้านอย่างโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์เองนั้น พวกเขายังค่อนข้างดูเหนือกว่าในทุกมุมทำให้เกมนี้เชื่อว่าโอกาสที่ทีมเจ้าบ้านโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์จะเป็นฝ่ายเปิดบ้านบดเอา 3 แต้มด้วยสกอร์ที่ขาดได้ในเกมนี้ มองว่ามีความเป็นไปได้ที่สูงกว่า เกมนี้ควรเลือกเชียร์โบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์จะเหมาะสมกว่า ทีเด็ดฟันธงวันนี้ตอบไปเลยโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์สกอร์ที่คาดดอร์ทมุนด์เปิดบ้านชนะชาลเก้ 2-1 ต่อกันที่คู่ที่